ดีครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้ก็นะครับ เอามันมาส่งร้านมันนะครับพอดีรถห้างนะพี่น้องหัวจะสอมแล้ววางช่วงบ่ายแล้วครับแต่ว่ารอคิวอยู่ คิวอยู่ที่159นะครับ น่าจะบ่เกิน3 ทุ่มมื้อนี้นะครับ ผม นะครับเบิ่งนะผมจะพาพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ร้านมันเอี่ยมยังก่อนเหรอ เอี่ยมพัฒนาอยู่ตั้งอยู่อำเภอบัวใหญ่นะครับ ผมบ้านหนองพวงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นร้านมันเอ็ดโรงแป้งเปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวสิพายางเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
เบิ่งมันหอยแยงกันนะพี่น้องในทางนี้ทางนี้
เอาเดี๋ยว พี่บ้าผู้ใดทั้งไหนเพิ่นบอกดูเขาเสีย เอาที่เด็กเจ้าเห็นหยัง ฮะ บ่เจ้าเห็นหยังอะนะ
โซมัน
เจ้าจะกระโดดฆ่าตัวตายสิ
ไม่ใหญ่ครับ
มันแม่นบ่
บ่ใหญ่
อีหยังอันอีหยังอัน
นี่
พันมันอีหยังอัน
อ่ะเกษตรศาสตร์หรือเปล่า
อีเหลียงหน่อยอีเหลียงหน่อย
อีเลี้ยงหน่อยโอ้ครับอีเลี้ยง
บ่เจ้าขึ้นไปหยัง เจ้าขึ้นไปหยัง
ขึ้นมาชมหัวมันครับ
ให้ขึ้นไปหาได้บ่
ได้ครับได้
เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศน้ำกันเนาะโอเคเดี๋ยวพี่น้องค่อยขึ้นไปเบิ่งกันนะครับเด้อ
อันนี้
เอาขึ้นมาแล้วพี่น้องนะ อันนี้เป็นพันธุ์หยังที่เด็ก
อันนี้เลี้ยงนะครับนี่
อีเหลียงหน่อยเนาะ
ครับ
อีเหลียงหน่อยนอนทงกันปะ
แม่นครับ
นอนถูกรอบ
มันกับบ่ใหญ่เลยครับประมาณนี้นะครับนี่เห็นบ่นี่
ครับ พี่น้องเด้อ ร้านมันนะครับ
อันนี้ก็คือ
เออ
อันนี้มันคือครับนี่
เออ
แต่ว่านี่ของแท้ครับนี่
อันนี้อีเหลียงหน่อยอันนี้เป็นมันเถ่าแก่เองกันปะ
ครับอันนี้มันเสียทุนนะครับอันนี้เป็นรูปมันลูกแย่ครับนี่อันนี้
มันเสียทุนเองนะครับ เออ
อันนี้ใหญ่ยาวครับ
โอ้
นี่เห็นไหม
สุดยอดเลยว่ะป้า
ครับนี่
เดี๋ยวอัน
มึงทั้งหมดนี่
เจกันเคยเห็นงานอยู่โรงงานนี่ปะนี่
อันนี้ผมเห็นมาบ่โดนครับประมาณเจ็บปีนึงแล้วครับ
ซื้อโรงแป้งเสียงก็
ครับอยู่นี่เอี่ยมพัฒนาครับนี่
เยี่ยมพัฒนาตอนนี้ราคามันอยู่เท่าไหร่แล้ว
ราคามันตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ3.40 บาทเดียว
3.40 บาทจากเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ
30%
30% จะได้3.40 บาท มันเฮา20%พี่น้องแต่ว่ากับว่าขาด2.70 บาทนะครับที่ผมขายนะครับเดี๋ยวผมได้แพนเดี๋ยวผมได้พายางเบิ่งรถนะครับ
มันสวยครับ มันใหญ่หัวตัวคุณ
สารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มานี่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ
ถ่ายรอบพี่สวย
เดี๋ยวพาพี่น้องเขาเบิ่งอันนี้เด้อ
ถ่ายรอบพี่สวยเลยถ่ายรอบพี่สวยเลย
ผมได้ค่อยๆแพนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะเบิ่งรถมาหลายลีนะครับเบิ่งเด้อ
สวยเลย มันขนาดเยี่ยมนะ
เปิดบอกมาขังมาแน่เด้อพี่น้องเบิ่งคันนั้น อันนี้จะน่าจะเป็นรถต่างจังหวัดหลายนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ
มัน
<laughs> บองคักบองแน่เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งคันนั้นเด้อ แล้วบองวิธีไหนคือบองคักบองเนี่ยเบิ่แม่มคักกูคันแท้นะเนาะ
สวยนั่งแสงครับแสง ดูนะถ่าย
ตำรวจว่าจับบอกแบบนั้นนะ
งามเลย
รถผู้ใดล่ะได้ไปสัมภาษณ์เราอยู่เดี๋ยว
ถ่ายไปใช่ตามป่าไปสวยงามเลย
ผมเด็ดน้ำหาเจ้าของรถคันนั้นพี่น้อง
วิวสีสวยเลย
ใช่อันนี้เป็นโรงงานเอี่ยมพัฒนานะครับพี่น้องอยู่อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดโคราชบ้านเองนะครับผมนี่
ถ้าใครรู้จักบ้านน้องขวาครับ
บ้านหนองพวงนะพี่น้องเด้อห่างจากบ้านผมประมาณจัก5 โลนี่แหละครับ
วิวสวยตีสวยเลย
นี่ครับผม อันนี้เบ้าเอก เพิ่นเคยมาเห็นงานอยู่นี่อยู่ประมาณจักเดือนนึงที่เด็ก
ประมาณ5-6 เดือนนี่แหละครับ
ฮะ
5-6 เดือนนี่แหละ
เดี๋ยวเขาจะย่างไปสัมภาษณ์แต่ละคนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวว่าเพิ่นมาจากไสจังหวัดใดบ้านใดเนาะ
งานครับผม
ได้พาไปเบิ่งใต้ป้ายทะเบียนพร้อมนะครับมาจากจังหวัดใดอำเภอใดนะครับพี่น้อง อันนี้โรงใหญ่ไปเด็ก
งานโรงใหญ่ครับโรงใหญ่ที่สุดแล้วครับ
บ่แม่นมันนั่นมีจากโรง
ไม่อันนี้เป็นโรงเก็บของครับ ที่เหลือคือลานมัน
โอ้แล้วโกดังเก็บแป้งอยู่ทางใดนี่
นี่ไงเนี่ยครับโกดังนี่80ไร่เนี่ย โอ้8เนี่ย
80ไร่บ้านเจ้าที่
80ไร่นี่
มันหลายเด้อยู่นี่นะ
หลายตัวเนาะ
เขาเจ้าอันค่อยๆอันเพิ่นเพิ่งเปิดใหม่นะพี่น้องเด้อเอื้อมพัฒนานะครับอำเภออันบัวใหญ่
ประมาณ100ไร่เฉพาะโรงเก็บแป้ง
ใหญ่นะครับเบิ่งเอารถ แต่ว่าฝั่งนั้นรถก็หลายเดี๋ยวผมสิพายางเลาะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมสิพายางเลาะ นะครับอันนี้ทางเข้าพี่น้องเด้อรถก็ทั้งเข้าทั้งออกทั้งเข้าทั้งออกเพราะว่า มันรถ ถ้ามามื้อนี้ยามมื้อเช้าหรือว่ายามมื้อแลงมันจะได้ออกอีกมื้อนึงนะเพราะว่ารถมันหลายแฮงนะครับ
ช่วงนี้นะครับติดหลาย
แล้วมันช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับรถมันติดหลายนะครับ FC นะครับมันสำปะหลังนะครับติดตามได้นะครับแต่ว่าส่วนมากผมไม่ค่อยได้ถ่ายดอกครับมันสำปะหลัง
มีโอกาสครับมื้อนี้
ครับมีโอกาสมาส่งมันแต่ของนะครับ มันมีอยู่ประมาณ เกือบ100ไร่นะครับขาด100ไร่อยู่ประมาณจะ70กว่าไร่แหละครับผมพี่น้อง
ตะมูกู้ด้วยนี่ตะมูนั่นกู้อีกประมาณ200ไร่
นั่นแหละ <laughs> นะครับพุ่น ผู้เคลียร์คิวจนที่เป็นอันนั่นแล้ว
นี่นะครับ
บรรยากาศนะครับเด้อเดี๋ยวผมได้ยางสัมภาษณ์เขาเจ้าว่ามาจากจังหวัดใดเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันมาหลายจังหวัดนะครับพี่น้อง นี่ครับบ่แม่นน้อยๆนะครับเบิ่งเอารถ เอี่ยมพัฒนานะครับอำเภอ บัวใหญ่นะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวสิยางวนไปจะเข้านะครับพี่น้อง ยางโดนบ่ได้ครับเดี๋ยวมันอันมืดก่อนพระเอกไปเข้าห้องน้ำว่าหั่นนะครับพี่น้องเด้อ
ไปเหี่ยวหน่อยนึง
ไปเหี่ยวใส่มาครับ
ข้างๆนะครับ
เป็นหนังคือหัวล้านครับแต่ลูกพี่
บ่ได้ล้านเนี่ยมัน
ไปเฮ็ดหยังมา
มันมีสำนี
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพายางเที่ยวได้ปะครับ
ได้ครับได้ครับ
ในฐานะเป็นคนนั่นเฮ็ดงานอยู่นี่เก่านะ ไปทางไหนก่อนไปทางไหนก่อน
เอาไส้ครับ
ซอยใดดี
ไปทีละซอยเลยครับ
เอาไปถามเพิ่นเนาะเพิ่นมาจากไสเนาะ
มาจากไหน
เอาเบิ่งป้ายรถเบิ่งป้ายรถ ป้ายใดนี่เบิ่งคันนี้คันใดงามๆเขาไปเบิ่งเลยเด้อ อันนี้ป้ายโคราชป้ายโคราชเบิด
โอ้อันนี้โคราชเองครับนี่โอ้
ป้ายโคราช อันนี้เครื่องยนต์เนาะ
เครื่องยนต์ครับ
พุ่นไปทางพุ่นไปทางพุ่น
โอ้มาจากนี่
อันนี้ป้ายรถขอนแก่นพี่น้องเด้อ เจ้าของรถเพิ่นอยู่ไส ถามหาโอ้ ขอนแก่นบ่เว้าอีกละโอ้ย ไปทางใดอีกไปทางใดอีก
ขอนแก่นครับเดี๋ยวรถมาจากขอนแก่น
มันหลายเลยสิเดี๋ยวเขาได้ไปครบเด้อ
อันนี้เข้าซอยแรกก่อนนะครับ
ซอยแรก
ซอยแรกเอาซอยสองก่อนครับ
เอาซอยแรกก่อนนะไปพี่น้องเด้อ นะครับโรงแป้งแอมเอี่ยมพัฒนานะครับผมบ้านหนองพวงเขา โอ้รถหลายอีหลี
รถหลายครับถ้ามารอจอดร้านจอดนี่
เอารถไถกับมีตัวที่เอกนี่
รถไถก็มี
รถสลีลากนะพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้อง ขายดับขายดีครับมันปีนี้
นะครับ ราคากะโอเคอยู่นะครับผมสำหรับ บ้านเฮานะครับมาจากไหนเจ๊ ฮะ บัวใหญ่บ้านใด มันห้วยโจดฮู้จักบ่ที่เด็ก
หัวอยู่บ้าน
ตำบลนี่หยัง
บัวเอาบัวใหญ่ไงบ้านห้วยจวดไง
แม่นบ่ เจ้าฮู้จัก
หัวจากครับบ้านห้วยจวด
ตำบลบัวใหญ่เฮาเนาะ ครับมารอจะมือแล้ว
เพิ่งมา
เพิ่งมาบ่เพิ่งมามื้ออื่นก็ได้กลับดอกครับยามแลง
แม่
<laughs> เอาเต็นท์มานำมาลงแป้งบ่ต้องห่วงครับข้าก็ขายอ้อย ไปทางไหนอีก
ส่วนมากจะเป็นที่พื้นที่บ้านเรานะครับ
โอ้รถไหลดีพี่น้องเด้อรถไหลดีนะครับ
รอคิวเต็มครับนี่เห็นไหม10 ล้อ6 ล้อรถไถครับ ตอนนี้คิวมันเยอะมากนะครับนะ
รถไถกับมาเด้อพี่น้องเด้อ
ของเรา
6 ล้อ10 ล้อมาเบิดนะครับส่วนมากรถไถก็สิอยู่ใกล้ๆบ้านเฮา
มาบอกว่าให้เจ้าครับ
เดี๋ยวรถคันว่างหันอยู่ไสที่เฮาเห็นว่าหันแหมอยู่เทิงแหม อันนี้รถไถมาจากทางใดไอ้
ห้องสร้าง
บ้านไหนบ้านใด อยู่ทางไหนนี่
ไทยยูทูบสิครับ
อยู่ไสอยู่ไส
อยู่ใกล้ๆเลยครับ
บ้านหนองพวงเดียนบ่
ครับผม
บ่ต้องอายบ่ต้องอาย
อันนี้มัน
พันนี่หยังครับไอ้นี่ พันหยังนี่
เกษตรศาสตร์ป่ะครับนี่
บนพวงชมพู่ครับ เกษตรศาสตร์
โอ้
เพิ่งมาดิเนาะแม่นบ่ มาจากมือแล้ว บ่มาจากมือแล้วแต่นี้
โอ้จะมือแล้วเราบอกว่าถือแล้วครับ
บ่มีเฮาเอารถอันแก้มือนี่นะเพิ่งมาติ
มื้อนี้หัวก็มา
โอ้เออเพิ่งมา
หัวใหญ่
โอ้เลี้ยงงามเนาะ
ไอเกษตรศาสตร์
แปลงเดียวกันเบิดบ่นี่ทั้งเบิดนี่
บอกครับคนละแปลงอยู่ครับ
โอ้อันนี้เกษตรศาสตร์เป็นบ่
ครับแม่นเกษตรศาสตร์
พวงชมพู
ครับแม่น
คือเลี้ยงงามสิเฮ็ดจังไดนี่คือเลี้ยงงามดีแท้
หัวใหญ่ครับหัวโต
ฟันอย่างดีเลี้ยงอย่างงามนะพี่น้อง
เนี่ยพี่น้องมึงเอามันเป็นสวรรค์แห้ง
มาเบิ่งข้างหลังอีกพี่น้องเด้ออันนี้จะเป็น M75 นะครับผม
M75 ครับ
นะครับ M75 นะครับ
คืนก็ไม่ยังไม่ถึงคืนแม่นว่าพี่
เพิ่งมานี่เพิ่งมาดอก
มานี่มา
คือเลี้ยงงามดีแท้
ไอ้มันที่บ้านเดียวกัน
ทีมงานเดียวกัน8คันรถไถ8คัน โอ้ตายตายพันยังไงนี่ บ้านใดนี่
ตุลุพวง
บ้านตุลุพวงนะครับใกล้ๆนะครับพุ่นมองคืออยู่ทางพุ่นแหละครับ ตุลุพวงข้างหลังเขานะครับ ที่เด็ก เดี๋ยวเขาไปทางนี้เนาะ นี่ครับเข้าเจ้านี่ครับ โดนนะครับพี่น้องก็จะได้กลับเป็นมือนะครับ เพราะว่า ต่างจังหวัดมาหลายพี่น้อง
ใบสองหรือใบ
พันหยังพันเกษตรเป็นบ่คือหยังนี่
เกษตรศาสตร์
คือเลี้ยงได้ดีแท้
อุ้ยมีแต่อันพวกฟันหัวเนี่ยมียิ่งเนี่ย
ไม่ยิงเลี้ยงตินี่
มียิ่ง
ผู้ชายเด้
ผู้ชายโยนอย่างเดียว
โยนอย่างเดียว
ครับเลี้ยงงามครับนี่
อันนี้เป็น M70 นะครับผมสำหรับผู้ใดนะครับ อยากได้อุปกรณ์การเกษตรกับเฮาก็ได้นะครับผม นะครับเอามาทางพี่เทคอันใดคันนั้นคันใดก็เลี้ยงงามๆไหม นะครับ
ออกทางนี้เลย ซอยนี้เลยครับ
โอ้มีแต่รถคันเท่ๆเลย ไป มาทางพี่มาทางพี่
อีเหลืองอีขาว
โอ้ยังคักเลยว่ะ ได้กลับง่ายพุ่นเนาะเดี๋ยวเราไปฟังพุ่นต่อนะพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งรถงามๆ
รถสวย6 ล้อ
แม่นพากันกอดเอิ้นเฮ็ดหยังอยู่ทางนี้แม่
ลงครับขนาดลง
มาแต่โดนไปนี่
เขาหวานส่งนี่
อยู่ไสนี่พากันอยู่ไส
เนี่ยข่อยยังบ่ได้ยงน้ำเจ้าอยู่อ่ะ
เพราะอยู่อันอยู่เวียงใหญ่บ่
เนี่ยที่ข่อย
เออ
แม่ยงมาน้ำเจ้าเนี่ย
ไปเบิ่งรถผมพุ่นน่ะมีแต่มันหัวใหญ่ๆเห็นบ่อยู่ข้างหน้า ผมเอามาจอดจะคันแล้ววะ
ข่อยยังเอารถทันเลอใส่รถไถแม่เจ็ดยันมา72แม่
จำได้อยู่ คันนั้นยังเหรอ ของผมจอดอยู่ประมาณ5คันได้อยู่ตัวนี้เอามันมาลงนะ นั่นแหละมื้ออื่นก็มาเอามาอีก ขอไอ้รถอิหยังก็คือที่เอาแนวยงมันไหม
72
72แรงนี่เนาะ โอ้72แรง
คันแรกคันที่ทดลองเด้
เออ
มาเห็นอยู่นี่
ครับ
สองแรง
ของไอ้รถคันใดนี่ สีชมพูนป่ะ
นี่เลย
พามาเบิ่งนี่ก็หา FC อยากเบิ่งนี่
สวยมากครับ
เอามาจากใส่ตัวเนาะ รถอัน
สวยครับสวยงามมากครับ
เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องรถเราบักงามนะครับ FC เก่านะครับผม พามาโปรโมทเนี่ยโอ้ยเบิ่งบ่ยางน้ำกลนอยู่เอ้ย
ครับ
นี่ครับรถเรายังเท่นะครับพี่น้อง
เห็นไหม
มาจากขอนแก่นนะครับอำเภอแวงใหญ่นะครับพี่น้อง
ขอนแก่น
นี่ครับ
สวยครับ เห็นไหมนี่ครับเต่านินจา
โอ้งามงามรถคันนี้งามนะครับ มาเบิ่งรถนะครับ
รอบรถสวย
ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งรถมาเบิ่งอยู่โรงแป้งเลยพี่น้องมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ
สแตนเลสท่อซิ่ง
อันนี้มันหมอก๋วยเตี๋ยวตัวนี้
หมอก๋วยเตี๋ยวครับ
<laughs> ไป
สายซิ่งสายแรง
สายอีกคันหนึ่งอยู่ไหนเด็ก ฮะ
นี่
อยู่ไหนก็
นี่ฮะ
เออคันนี้เดี๋ยวถ่ายเบิ่งแม่นบ่คันนี้นะ
นี่ครับเด็ก
เอามาแต่ทางไหนคันนี้นะ ผมเบิ่งอยู่ทั้งอันทั้งหลังคารถว่างั้น <laughs> จักตันได้นี่รถคันนี้
9 ตันกว่า
9 ตันแม่นบ่
ครับประมาณเรียวสมัครมา9 ตันได้
อันเอามาเท่าไหร่ราคาอันก็ครับพี่น้องเขาอยากเบิ่ง อูผู้ใดผู้นี่รถมือแรกกันบ่ เก่านอก อูใดนี่อูใดอันนี้ จังหวัด โอ้
พ่อสื่อ
ที่เด็กอยากได้บ่ จะมีเงินไป
ถามแก
<laughs> แต่บ่มีเงินจะบ่ต้องเว้านะ
ไม่ต้องมาถามแก
คันข้างหลังกับอูเดียวกันเด่นแม่นบ่ เออมานำกันเนี่ยคันได้ สามคัน ของผมมาแต่วันแล้วเด้บ่ทันได้กลับอยู่ขนาดอยู่ไกลๆอย่างเด้นี่
บอกกันถาม
ห่างจากอูประมาณ5 โลนึงเด้นี่
ถามแกก็ได้
ยัง
นี่แหละ
ก็ถามแล้วอยู่ไสแล้วก็ว่าอยู่นี่ เออ
ขายอยู่ลงได้ราคาถึงว่า
บอสจะต่อแล้ว แต่มาถาม
ครับรถก็เข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวไปเบิ่งทางอันทางพุ่นก่อนนะพี่น้องเด้อนะครับ คือรถบักซีอุยเลยป่ะ เออ นะครับรถมาเรื่อยๆนะพี่น้อง บ่แม่นที่เด็กนะครับรถหลายอีหลีนะครับ เดี๋ยวเขาข้ามไปทางฝั่งเอาขึ้นมาหลายแต่พากันเฮ็ดอีหยังนะครับ เอื้อมพัฒนานะครับอำเภอบัวใหญ่จังหวัดโคราชนะครับ
เอ้า นี่แตกให้ร้อยเลย เห็นมั้ยนี่
ไปโตฝนตกโอ้มันต้องเอา
มาหลายๆที่
เดี๋ยวตอนแรกชี้รถมากันเอาละ
มึงไล่สดตั้งหากทางพ้น
ไล่ช่องไงทั้งหาก
เออไล่ช่องนี้ตั้ง
ช่องน้อย
ครับ
หากเลยเนี่ย
ปาดที่เด็กที่เด็ก
เจ้าอยู่ไสเจ้าอยู่ไสก่อนมาอย่างนั้นอยู่นี่
ที่เด็กจะเบิ่งรถคันนี้บักงามเลยวะปาดขายได้วะ
รถแป้งวะ บดบ่บดแป้งวะ
ปาดพี่น้องบักงาม
น้องอยู่นี่ว่าเถอะ
อูกิจเจริญยนต์นะครับปาดงามดีปะ
น้องกุ้งไหน มันคนละแบบไหนกุ้งแบบไหนเนี่ย
นะครับ รถอีแตนแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์นะครับพี่น้องงามดี
จอยบาท
นี่ครับรถอูนะครับแล้วรถอยู่อูเฮานะครับ นี่แหละประมาณนี้แหละ
โอ้ยมันเมียล่าออกดิ
อ๋อตะวันจะ
นะครับป้ายอูเฮานะครับเครื่องยกมันเครื่องคีบ
ขอเบอร์โทรนั่นแหละอยู่เดี๋ยวนี้
มันล่าออกแล้ว
นะครับพี่น้อง
จ่ายเงินคนจ่ายเงินเนี่ย
ขั้นอยู่นะ
ไปแล้ว
ไปครับกับผมหล่อนะ
<laughs> ไปต่อนะครับพี่น้อง
ไปต่อ
ครับเดี๋ยวพานะครับทิปเอกได้พายางนะครับผมพี่น้องนะครับคลิปนี้ออกสองช่องนะพี่น้องเด้อนะครับผม
ครับวันนี้พามาชมเลยครับ
ครับทั้งอูไพฑูรย์ทั้งลูกข้าวเหนียวนะครับ
พาไป พาไปพาไปพาไป
ครับผมเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นรถล้อคิวเด้อพี่น้องเด้อฟังนี่นะครับเพิ่นออกทีละ50คันเลยนะครับ
ตอนนี้ก็รอคิวครับ
อันนี้ที่เป็นทางใดนี่ อันนี้เป็นรถล้อคิวกันปะ
รอคิว
รถไถฟอร์ดก็มาคูโบต้าก็มามาทุกยี่ห้อนะครับโรงแป้ง
โอ้สมัยแต่ก่อนกับแมนเป็นรถไฟนะครับ
<laughs>
ทุกวันนี้เป็นรถมันขับตั้ง
รถมันติดคิวนะครับ โอ้หลายหลายนะครับ อันนั้นเพิ่นล้อเขาคิวต่อไปนะครับรถที่ขึ้นตาชังนะครับ
ไปเอาสวนไปเบิ้งได้ครับเนี่ย
เอา
หลายๆซอย
เปิดเบิ่งรถพี่น้อง อันนี้เพิ่นเลี้ยงอย่างดีพี่น้อง คือเลี้ยงดีแท้เป็นเบิ่งบ่เคยเห็นก็ได้เห็นนะครับ เพราะบ่ค่อยได้มาโรงแป้งนะครับ
ส่วนมากหัวมันเนี่ยเป็นเกษตรศาสตร์นะครับเนี่ยงาน
เกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์
หัวมันเบิ้งเลยครับเนี่ยเป็นเกษตรศาสตร์ครับนี่
แม่น
นี่เป็นห้องเกษตรศาสตร์ครับหัวมันน้ำหนักดีครับ
รถไถรถโอ้มีทุกยี่ห้อพี่น้อง
รถไถมา
แต่ว่าเจ้าของรถเพิ่นไปอยู่ไสบุ
นี่ อันนี้คือน้ำค้างคืนนะครับนี่มันน้อยเชี่ยวครับสมัยกี้แม่น้อยซุมื้อนี้แม่มัดครับ
เปิด เออ
นี่เห็นว่าเกษตรศาสตร์หัวใหญ่ๆครับ
เออมาจากทางไหนนี่
เนี่ยน่าเสียครับ
สวัสดีครับ นี่จำผมได้ปะ
บ้วน จากน่าเสียครับ
<laughs> มาจากนาเชียงที่นี่
โอ้ ครับ
เอามาจากมือแล้ว
2 คืนแล้ว2 คืนนี้
โอ้ยจะว่าสองคืนเถอะมื้อนี้ได้ออกว่ามื้อนี้
แล้วครับ 50
คิวที่เท่าไหร่
186
186น่าจะบุดวิดสูสีนี้แพ้แล้วมื้อนี้
มืออน
เสียงเจ้าคุ้นๆเดี๋ยว
เพราะว่า บ่คุณยังไดอูไปทุนการเกษตรไหม
แม่น
โอ้ยเนาะบ่คุณยังไดผมว่าจำผมได้บ่ผมว่า
เนาะ
ไปข้างหน้าพุ่นน่ะ เขากำลังกันโต้เถียงกันอยู่ข้างหน้าพุ่นไปพุ่น
พ่อแม่นว่าเสียง
ไป พุ่นน่ะ
โอ้บ่เห็นหน้าเสียงเห็นเสียงบ่
พุ่นน่ะไปเบิ่งมันหัวใหญ่ผมอยู่พุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ครับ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 
ย่างไปพุ่นเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวสิเลี้ยงกันลูกชิ้นพุ่นละสองอันพุ่นละสองขอ
บ้านอยู่แถวๆใกล้ๆนี่บ่
ได้ต่อ
บ้านผมอยู่นี่เด้อูไพฑูรย์นะ
เออผู้ข้องเห็นบ่
อำเภอโค้งเฮานี่ตัวเนาะ
โอ้เนาะว่าคือเสียงนั่นโอ้
มากับผู้ใดมาแต่ของคนเดียวนี่สิ
มาผู้เดียวเลย
พุ่นยังไปพุ่นเด้อ
ครับผมครับ
ลงรถไปพุ่นเด้ออันนี้มาจากนาเชียกนะครับ
นะครับการสืบมาจาก
แล้วว่าคือคุณเสียงแถบบ่เคยเห็นหน้า
มหาสารคามครับ
FC ผมทั้งนั้นนะครับพี่น้อง ลูกค้านั่นแหละว่าง่ายรถ FC เฮานะครับ
สารคามนะ
สารคามล้วนๆนะครับ
ไกลนะครับ มาจากทางไกล
โอ้รถหลายพี่น้องเบิ่งเอารถ โรงแป้ง คือสิแปดกะพุ่นละวะข่อยว่าแม่นสิเด็ก แม่นบ่ เอา มาทางพี่เฮามาทางพี่ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่น้องป้องปายเฮา
โอ้เสือหน่อยไม่ได้เกษตรศาสตร์แล้วเดี๋ยวบนหัวมันเหรอ
เนาะ เพียรถรุ่นใหม่รุ่นเก่ามีเบิดนะครับ
ไม่ได้เกษตรศาสตร์แล้ว
แม่เขาเจ้าบอกมาดีข้างเนาะ อันนี้น่าจะเป็นร
อันนี้วัน
ถยันมารุ่นใหม่นะครับพี่น้อง
อะไร
นี่ หลายอีหลีเด้อพี่น้องรถนั่นหลายอีหลี
10 ล้อนะบุญบอกว่านะอันนี้มันได้อยู่นี่ก็ตันกว่า
เนี่ยเมือง โอ้โรงแป้งเขาเจ้า รถสลีเพิ่นบองมาจั่งซี้ดีอีหลีเนาะ มาจากไสบ่มีคนเลยพี่น้อง
นะพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นหันหลังเสียเพิ่นก็กลับบ้านเบิดแล้วนะครับ ส่วนมากพวกรถไอ้ไถเพิ่นที่อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละที่นี่เพิ่นก็กลับบ้านกันเบิดแล้วนะครับมื้อเช้าเพิ่นจะมาใหม่ช่วงบ่ายนะครับ เพิ่นบ่นอนเฝ้าดอกครับ สิน้อยนักน้อยหนาสินอนเฝ้าก็คือ คนที่มาจากต่างจังหวัดเพิ่นถึงสินอนเฝ้ารถนะครับ แต่ว่าถ้าเพิ่นเอารถขึ้นรถเฮาสิเอก <laughs> โอ้รถตะของตัวนี้ห่างเอ้ยอันนี้รถอูเด้อครับเด้อนี่ เพิ่งเอาออกมาบาง แรงเนาะที่เฮาไปยกเนาะ นั่นแหละ
แม่น
บางแรงอันนั้นก็รถบ้านเฮานั่นรถคันนั้นก็รถบ้านเฮา แต่ว่าของมันผมอยู่ในนี่ประมาณ4รถนะครับตอนนี้
อย่างวันนู้น
4รถนะครับ แล้วก็ออกไปช่วงบ่ายก็รถ6ล้อหนึ่งนะครับ ได้10กว่าตันอยู่ แต่ว่าตอนนี้จอดอยู่ในร้านนี่ มีอยู่4คันนะครับ ผมจอดอยู่ในร้านนะครับสำหรับมันเฮานะครับ4คันรถเลยนะครับ จะเป็นหลักรถข่อยเด้อ นี่คือรถอีแตนเฮานะครับรถอยู่อูอยู่สวนเฮานั่นแหละ
ลากปาก
เอาไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ5ตันนะครับ5ตันน้อยๆ
ที่ตันหา
นะครับ 4ตันหางคือ5ตัน
ที่ตันหา
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
บ่ถึงหาตันหรอก
นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับ
ที่ตันหาเพราะเนี่ย
โอ้หลายอีหลีรถหลายอีหลีนะครับ พี่น้อง แต่บ่มีคนอยู่เฝ้ารถดอกครับพี่น้องเขาเจ้าเพิ่นกลับบ้านเบิดนะครับ
เพราะว่าไปเชี่ยวมือน
ย่างพาพี่น้องเขาเบิ่งเนี่ยจะให้ย่างน้ำก้นเถอะ
หาเชี่ยวมือน
สิคิ้วพุ่นแล้ววะ
เชี่ยวมือน
เออ
โอ้โหมันเยอะเลยครับ
ไปทางพุ่นไปทางพุ่น
คือขายหรือเมื่อสองครับจะขายมันหลายแห่งครับ
ผู้ใดอยากเบิ่งรถรุ่นใดมาเบิ่งอยู่โรงแป้งนะพี่น้องเด้อ
ขายรถมือสองครับ
<laughs> คักอีหลี
โอ้หลายเลยพี่น้องเห็นไหมครับรอยคิว
สำหรับนะครับ ไอ้เขาเอิ้นหยังก็ บรรยากาศใหม่ๆ หรือว่าผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแหละผม
แต่ก่อนเคยเห็นแต่รถอ้อย
ส่วนมากผมบ่ค่อยได้มา เฮาบ่ค่อยได้มาเนาะสิเองเนาะ
แต่ก่อนเห็นแต่รถอ้อย
แต่ว่าตอนนี้มีแต่รถมันนะครับ ติดคิวนะครับ
มันครับเนี่ย ติดคิว
คิวอีหลีเด้พี่น้อง
อุ้ย เพิ่งเคยพ้อเคยเห็น
มันก็ต่างจังหวัดแน่ แล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงในอำเภอแน่ มันเพราะว่าส่วนมากบ้านผมก็เฮ็ดมันกันเนาะ
ขอนแก่นเนี่ย มาจาก
ขอนแก่นนะครับ ไปทางพี้ ไปทางพี้ เออ พระเอก โอ้ย
ขอนแก่น นครราชสีมา
ตาย มาพี้ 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 อันนี้สิสุดแล้วล่ะพี่น้องเด้อ รถไถส่วนมากอะอยู่ใกล้ๆ บ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง
นี่ ส่วนมากก็เป็นของบ้านเฮาล่ะ โอ้ย เขาเจ้านี้
เพิ่นนั่นเทปูนออกมาเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวดิ นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นกำลังก่อสร้างนะครับ ทางหน้านี่นะครับ เพิ่นกำลังเทปูนให้รถจอดนะครับ มันบ่มีหม่องจอดรถพอกันนะครับ พุ้น น้ำไหลเละๆ เละๆ เพราะว่าฝนตกพอดีนะครับ มันฝนตกเนี่ย เพิ่นละ เพิ่นกำลังเฮ็ด เทตลอดนะครับ นี่ เทเรื่อยๆ นี่กำลังเทตลอดนะครับ พื้นที่ก่อสร้าง เพราะว่ามันเป็นโรงแป้งใหม่นะครับ เอี่ยมพัฒนาโคราชบ้านเฮานะครับ นี่แหละ บ้านผมห่างจากนี่ 5 โลนะครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรบ่ไกลนะครับ ผู้ใดอยากได้นะครับ เครื่องยกมัน เครื่องคีบ ผานขุดมัน อื่นๆ อีกหลายอย่างนะครับ ไปเบิ่งได้ ไปชมกันได้นะครับ ราคาเกษตรกรนะครับ ผมเป็นลูกชาวนาคือกันนะพี่น้องนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ เฮ็ดทุกอย่างนะครับ มันผมก็เฮ็ดนี่แหละ จังมื้อนี้ก็ได้รถมารอคิวนะครับ ตอนนี้รถอู่เฮาน่ะ รถผมน่ะ จอดอยู่ในนี่สี่คันนะครับ บ่แม่นรถผมดอก มันผมนะครับ <laughs> นั่นแหละ ผมก็ต้องจ้างเพื่อนบ้านนะครับ มาคือกัน รถผมน่ะมีอยู่แค่สองคันเท่านั้นแหละ แต่ว่ามันได้มารอคิว เฮาก็เลยอันเอียงว่าที่ต้องได้จ้างคนอื่นเสริมแม่นบ่
ต้องจ้าง
เออ นั่นแหละ
มานอนพักคืนนะ
แม่น ปัจจุบันนี้คนก็ถอนมันอยู่ตลอดแม่นบ่ล่ะ
ใช่
เฮาก็ต้องจ้างคนอื่นนำนะครับ พี่น้องเด้อ คันเฮาบ่จ้างคนอื่นนำ เฮามารอปุ๊บแล้วเฮาถอนมันก็บ่มีรถใส่จังซี่นะ เฮาก็ต้องหมุนกัน ตอนนี้หมุนรถอยู่ประมาณเกือบ 10 คันนะครับ สำหรับมันเฮานะครับ มันบ่หลายดอกพี่น้อง มันมีอยู่ประมาณ 30 กว่าไร่แหละ
นี่นะหนึ่งเขา
ว้าย 6640 นะครับผม รุ่นนี้ผมก็เคยเฮ็ดติดตั้งนะครับพี่น้อง 6640 นะครับ
ติดตั้งได้หมดครับ
อันนั้นเพื่อที่ออกไปเทนะครับผม เขาตาชั่งนะครับ แต่อันนี้รอคิวนะครับผม มันมีอยู่สองโซนนะครับ โซนซ้าย โซนขวานะครับ ไอ้สารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มานี่หลายนะครับ ตอนนี้มันราคาอยู่ 30 เปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าประมาณ 3 บาท 40 นะครับ แต่ว่า 20 เปอร์เซ็นต์ที่ผมมาขายก็ได้อยู่ 2 บาท 70 สตางค์นะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคบ่เด็กแบบนี้
โอเคครับ พอได้ครับ
เอาจังนั้นสำหรับพี่น้องเนาะ จังไปพ้อกันนะครับผม คลิปต่อไปกันเลยนะครับ ถ้าผมมีโอกาสผมก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เด้อครับ สวัสดี FC หน่อยสิ
สวัสดีครับ FC